กระบี่มือหนึ่ง
และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วล่ะค่ะ ฝากไว้เป็นการบ้านนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่รู้จักคนเก่งที่มากความสามารถเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาแนะนำที่โมเดลลิ่งกระบี่มือหนึ่งของเราได้เลยล่ะค่ะ
โทรเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ครับหรือว่าเข้าไปที่แฟนเพจของเราก็ได้ครับ www.facebook.com/krabitv7 ครับ
คนเก่งคนใดนะคะที่ได้รับการคัดเลือกให้ออกอากาศก็รับไปเลยนะคะโบนัส love ๆมูลค่า
3,000 บาท
3,000 บาท ขอบอกนะคะว่าเราแจกจริงพร้อมให้จริงๆค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีสุดยอดมือหนึ่งท่านใดมาเยือนโมเดลลิ่งกระบี่มือหนึ่งบ้างนั้นไปชมตัวอย่างกันเลยจ๊ะคิว
กระบี่มือหนึ่งสัปดาห์หน้าตะลุยเกาะพะงันเพื่อไปตื่นตาตื่นใจกับสารพัดลีลาเล่นไฟของทีมควงไฟอินเตอร์ที่จะมาทำให้คุณว้าวโดยเทคนิคขั้นเทพทั้งควงไฟข้างหน้าควงไฟข้างหลังหรือควงพร้อมๆกันก็สุดยอด พี่คนนี้ชื่อหมู เขาจะมาปั้นหมา และไม่ใช่หมาธรรมดาแต่มันคือหมาจิ๋ว พบกับความละเอียดแบบสุดๆในการปั้นหมาหลากหลายสายพันธุ์ที่ทั้งเล็กทั้งเหมือน และน่ารักเวอร์ ตื่นตากับการกลับมาอีกครั้งของเขาจอมมายาราชาเงาที่สุดของนักมายากลที่นิยมสร้างความตื่นเต้นและสร้างความเร้าใจโดยลีลาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายชนิดที่เรียกว่าไม่ว่าใครที่ได้ชมก็หายใจไม่ทั่วท้อง
โอ้ยห้ามพลาดครับความบริหารรอพบคุณผู้ชมอยู่ทุกเที่ยงคืนวันจันทร์ช่อง 7 ครับ
เพื่อพบกับคนเก่งคนเจ๋งในโมเดลลิ่งแห่งนี้
สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่กับความเจ๋งกว่ามันกว่าและเหนือชั้นกว่าในรายการกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่งลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ